แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปตบซิตี้แค่มหาสมุทรสองหมื่นหนึ่ง หล่อหล่อมากทุกคนน้องๆหนูๆขอเสียงเด็กลิเวอร์พูลที่เชียร์พี่หน่อยเด้อและก็ขอเสียงเด็กผีทุกๆคนนะครับที่รวมพลังกันทุกๆคนนะของมากเลยนะ สะใจยิบอายโคตรสะใจเลยว่าไม่แมนยูมันโหนตึงงี้วะโคตรโหโคตรตึงโคตรอันตรายเลยแมนยูตอนเนี้ยพี่บอกแล้วไงคำไหนคำนั้นถ้าพี่ตบซิตี้ได้พี่ขอประกาศเลยกูลุ้นแชมป์ฟรีเมียร์ลีกด้วยคนกูเอาทีมไหนก็ได้มาเลยตอนเนี้ยซิตี้กูตบมาแล้วเจ๋งเนี่ยบอกอะไรซิตี้เนี่ยกูเคยตบมาอยู่แล้วทำไมกูจะตบอีกรอบไม่ได้วะ ทำไมจะตบอีกรอบไม่ได้มีคนบอกจานไอตอนพี่เจ๋งตบเป๊ปอะไอ้นั่นมันคุมลิสบอนนะนี่ไงคุมแมนยูกูตบให้ดูด้วยเป็นไงคาบ้านด้วยเลยเห็นไหม สามแต้มใส่เป๋ากลับบ้านกดเลขสามมาทุกคนเด็กผีเด็กลิเวอร์พูลกดเลขสามมาเด้กดมาเด้กดมาสามแต้มใส่เป๋า เอาว่ะตึงว่ะตึงโคตรสุดที่บอกแล้วไงราชาปีศาจอ่ะแม่งจะพังงาดแล้วจะว่าเรือใบสีฟ้าเนี่ยมึงจะล่องน้ำไปที่ไหนเนี่ยกูจะตามมึงให้เจออยู่ดีกูจะไประเบิดเรือมึงให้แตกเลยกูจะไปเอาสามแต้มเนี่ยที่มันอยู่ในหีบสมบัติมึงเนี่ยใส่เป๋ากลับบ้านเงี้ยเนี่ย สามแต้มใส่เป๋าโอ้โหแล้วตบคาบ้านด้วยทุกคนโคตรโหดโคตรถึงโคตรอันตรายอามัด ไอ้น้องเอ้ยตั้งแต่พี่เจ๋งมาคุมเนี่ยมึงเล่นดีมึงเล่นเก่งมึงเล่นโคตรดีโคตรสุดอะลูกที่สองมึงยิงอย่างงั้นมึงยิงได้ยังไงอะเฮ้ยมึงแตะแล้วมึงก็โอ้โหมึงยกแล้วมึงก็ยิงอย่างนั้นเลยหรอเกินไปปะวะโอ้โห เด็กเค ไหนใคร ไหนไหนช่วงครึ่งแรกใครแม่งดูถูกแมนยูไว้วะนะไอ้พวกที่แบบว่าบอกว่าแม่งพึ่งไม่เคยได้แม่งกากอะไรเงี้ยกูเห็นอยู่นะมีคอมเมนต์แม่งใครพูดอะใครพูดมึงไปนั่งตบปากตัวเองเนี่ยสักสามร้อยทีนะมึงบอกว่าทีมพี่กากพึ่งไม่ได้อะนี่ไงกูตบให้มึงแล้วโอเคยังโอเคยังโอเคนะ ขอท่าดีใจบูโน่หน่อยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าซิตี้อ่ะก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเห็นหน้าใครๆก็ตบเรือได้แล้วทำไมกูจะตบไม่ได้แล้วกูจะตบคาบ้านด้วยกูไม่ได้ตบธรรมดานะกูเอาคาบ้านเลยเข้าใจอ่ะขนาดไอทีมน้องๆหนูๆเนี่ยนะลิเวอร์พูลเนี่ยมันยังชนะซิตี้ได้เลยแล้วแมนยูราชาปีศาจเนี่ยจะตบไม่ได้หรอวะนี่ยุคใครยุคพี่แจ๋งแล้วเข้าใจป่ะโคตรโหดเลยว่ะเย้เคพี่จะบอกให้ตรงนี้นะซิตี้เนี่ยปีนี้มันไม่ได้ลุ้นแชมป์อยู่แล้วครับมึงไม่ต้องไปกลัวซิตี้มันหรอกนะมึงอาจจะต้องไปกลัวไอ้นี่แทนอาร์เซนอลหรือเชลซีหรือทีมพี่ รู้ ว่าเองบอกไม่กลัวหรอกกูทิ้งได้เยอะไม่เป็นไรเองไม่ต้องกลัวพี่ตอนนี้ก็ได้เดี๋ยวตอนหลังเองจะกลัวพี่เองพี่พูดไว้กันตรงเนี้ยล่วงหน้าเลยพี่พูดไว้ล่วงหน้าเลยอย่าทายลูกการเนี่ยแมนยูเนี่ยม้าแรงปลายอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนเครื่องกูติดแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ซูซูกิ Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี เลือกรับส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท ผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือฟรี Suzuki Maintenance Service Suzuki Warranty บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด ปี วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช